ว่าไงลูกรักแซบ ว่าไงลูก หื มา ว่าไง เออ ว่าไง หื พ่อป้อนห้าสิบมา โชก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  อ่ะเดี๋ยว พักยกอันนิดนึงอีกหน่อยให้หมดห้าสิบก่อน โอเค เอาเพิ่มอีกสามสิบ นี่นะ เกิน เกินเอาคืนหน่อย อันแน่ใจเย็นๆเลย อ่าอีกสามสิบ ไปสุด เออ สุดยอดเก่งมาก น้ำกลั้วคออยู่ไหน น้ำกลั้วคออยู่ไหนอ่ะเก่งมาก ไปอาบแดดนะ ก็จะพาไปอาบแดดนะ อาบแดดหน่อย อาบแดดนะรู้เปล่า อืม